มาดูภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับทุกคนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ภาพรวมเป็นยังไงนะ เอามาดูแบบกว้างๆก่อนนะเป็นเดือนที่ชาวกรกฎพี่ตี๋ดูแล้วค่อนข้างที่จะโอเคนะมีความสุขมีความสำเร็จเกิดขึ้น นะครับ เพียงแต่ว่า เอ่อเป็นภาพลักษณ์ที่เราต้องแสดงออกไปนะแต่จริงๆแล้วอ่ะ ชาวกรกฎก็ต้องผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆนานานะ ต้องมีการทบทวนการสำรวจการทำอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการทำงานนะครับก็ต้องมีการสำรวจการเตรียมตัวการศึกษาหาข้อมูลนะครับกว่าจะได้แต่ละอย่างมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ชาวกรกฎเนี่ย สามารถที่จะผ่านไปได้ นะไม่ยากเย็นนะพี่ตี๋มองแล้วไม่ยากเย็นนะ ทำการบ้านนิดนึง นะครับเรื่องของหน้าที่การงานก็สามารถที่จะดำเนินไปได้เป็นปกติ นะเอามาดูการเงินกันก่อน การเงินของชาวกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นะพี่ตี๋มองว่ามีเรื่องให้ต้องเครียดนะ มีเรื่องให้ต้องเครียดต้องจัดการแก้ไข วางแผนให้ดีๆนะครับวางแผนทบทวนเรื่องเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายทำบัญชีเงินเข้าเงินออกให้ดีๆนะครับ อะไรที่มันสูญเสียไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่มันผิดพลาดหรือมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่มัน ผิดพลาดไปที่ผ่านมาช่างมัน นะ อะไรที่แล้วแล้วไปนะครับเก็บไว้เป็นประสบการณ์ให้กับตัวเรานะครับ เรื่องของการงานถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมอ่ะสมมติ มีคนสนมีคนสงสัยว่า เดือนกุมภาพันธ์เสี่ยงโชคได้ไหมนะโชคลาภเนี่ยพี่ตี๋ยังมองไม่เห็นนะถ้าเกิดอยากจะเสี่ยงโชคนะ ก็ การเดินทางนะเมื่อไหร่ที่มีการที่เมื่อไหร่ที่มีเกณฑ์การเดินทางไกลๆนะ ก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับโชคลาภมาจากมักจะมาจากการเดินทางไกลๆ นะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการงานกันบ้าง มาดูเรื่องเกี่ยวกับ การงาน นะ การงานก็เป็นอีกหนึ่งเดือนนะครับที่งานค่อนข้างที่จะดำเนินไปได้ด้วยดีนะ การงานดำเนินไปได้ด้วยดีไม่น่ามีปัญหาอะไรก็มีการคิดทบทวนงานที่ผ่านมามีการปรับปรุง นะครับมีการปรับปรุง งานที่ทำไปแล้วให้ดีขึ้นนะมีการดูแลทบทวนงานที่ทำไปแล้วก็ พัฒนาให้มันดีขึ้น โดดเด่นทางด้านเกี่ยวกับการวางแผนนะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การวางแผนงานใหม่ๆนะครับวางแผนงานใหม่ๆซุ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นได้ นะ ในเรื่องของความรักนะครับความรัก ตำแหน่งความรักของ เดือน กุมภาพันธ์นะ ชาวกรกฎความรักนะครับก็ระวังเกี่ยวกับความเห็นความขัดแย้ง นะความเห็นความขัดแย้งความรัก อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะอาจจะมีเกณฑ์การห่างกันบ้าง นะเกณฑ์การห่างกันคิดถึงกันบ้างนะบางคนก็ อาจจะห่างไกลคนรักอาจจะ ต้องมีเกณฑ์การเดินทางไปทำธุระป่าปังนะครับ อีกเรื่องนึงที่ ต้องเตือนเอาไว้ของชาวกรกฎนะเรื่องเกี่ยวกับความรักก็ต้องระวัง การเจ็บไข้ได้ป่วย นะของคนรักคู่ครองการเดินทาง นะครับ ขับรถขับไร ก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาท นะครับเรื่องสุขภาพก็สำคัญ ก็แก้เคล็ดนะลอง บริจาคโลงศพทำบุญนะครับสะเดาะเคราะห์ทำบุญโรงพยาบาลทำบุญเกี่ยวกับ ศพไร้ญาติ นะ ทำด้วยกันก็ได้หรือจะให้แฟนเรานะเพราะว่าเป็นเรื่องของปัตตนินะครับ ทำบุญเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ผ่อนหนักจะได้เป็นเบานะเรื่องของ ความรัก นะครับ ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่พี่ตี๋มองว่าชาวกรกฎเนี่ยสามารถผ่านไปได้ นะวางแผนที่ดีๆนะครับ แล้วก็อย่าไปเครียดอย่าไปกังวลมาก นะทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็ พลิกเอามาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไป นะครับการศึกษาการเรียนรู้ก็ยังมีอยู่นะสำหรับชาวกรกฎ ศึกษาหาข้อมูลกันต่อไปเพื่อที่จะนำมาใช้ในหน้าที่การงาน นะครับก็เป็นภาพรวมๆกว้างๆของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในราศีต่อไปนะดูดวงให้สนุกแล้วก็มีความสุขในทุกวันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ